เพชรเม็ดงามของปีศาจแดงค็อบบี้ไมนูเด็กน้อยผู้มหัศจรรย์สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มีกับช่องคันปากฟุตบอลนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเจ้าหนูเด็กน้อยมหัศจรรย์คนนี้นะครับค็อบบี้ไมนูนะครับโอ้โหเอ้ยโคตรโหดนะครับก่อนที่ไปรับชมรับฟังนะครับฝากทุกคนกดติดตามช่องคันปากฟุตบอลช่องเล็กๆน้อยๆของผมคนนี้ใน YouTube หน่อยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของค็อบบี้ไมนูนะครับโอ้โห เกมเจอกับเอเวอร์ตันนี่ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับหนึ่งเลยสิ่งที่มี ในตัวของค็อบบี้ไมนูคืออะไร1ค็อบบี้ไมนูเนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อย18ปีนะทุกคนย้ำนะครับแค่18ปีแต่ว่าเดบิวต์กับชุดใหญ่ของเมนยูแล้วเป็นนัดแรกก็คือเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันนี่แหละ ค็อบบี้ไมนูมีความขยันและช่วยสกัดบอลได้ในหลายๆจังหวะนะครับโอ้โหภาพที่ทุกคนชินตา ผมมองได้นะครับว่าทุกคนก็อาจจะมองเหมือนผมเหมือนกันนะสำหรับค็อบบี้ไมนูนะครับก็คืออะไร ก็คือจังหวะที่ค็อบบี้ไมนูขยันนะครับวิ่งไปสกัดบอลหน้าปากประตูของฝั่งเมนยูนะครับซึ่งจังหวะนั้นทางด้านของอังเดลนาน่าก็หมดสิทธิ์เซฟแล้ว 100% นะครับซึ่งไอ้เจ้าหนู18ปีคนนี้แหละแม่งวิ่งมาจากไหนไม่รู้วิ่งมาสกัดบอลเฉยๆอะจังหวะนั้นคือแบบโคตรว้าวนะครับซึ่ง เห็นได้ยากเหมือนกันนะสำหรับการที่จะสกัดบอลแบบนี้มันหลายๆอย่างอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นความกดดัน ไม่ว่าจะเป็นการที่มันต้องเตะให้มันโดนอะคือแบบต้องเตะต้องสกัดให้มันแม่นยำอะถ้าไม่แม่นก็คืออะไรลูกมันจะเข้า ประมาณนั้นซึ่งค็อบบี้ไมนูแม่งทำได้และสกัดคือลูกนั้นทำให้แมนยูรอดพ้นจาก จังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามจะยิงประตูจังหวะบอลที่มันจะข้ามเส้นไปอะซึ่งจังหวะนี้ผมมองว่ามันคล้ายๆแบบค็อบบี้ไมนูยิงเข้า1ประตูเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนการเก็บ clean sheet ไงเพราะว่ามันเหมือนการสกัดบอลให้ฝั่งตรงข้ามก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยไม่ได้ยิงเข้า1ลูกเต็มๆนะครับนี่คือความโหดของค็อบบี้ไมนูและไม่ใช่แค่จังหวะนี้อย่างเดียว มันหลายๆจังหวะทุกคนถ้าใครได้ดูนะเกมนี้ ขยันมากๆเลยสำหรับค็อบบี้ไมนูแล้วก็ช่วยสกัดบอลได้หลายจังหวะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสกัดบอลจากฝั่งซ้ายของแดนกลางไม่ว่าจะเป็นการสกัดบอลจากฝั่งขวาของแดนกลางไม่ว่าจะเป็นการสกัดบอลตรงกลางไม่ว่าจะเป็นการสกัดบอลฝ่ายตรงข้ามที่จะสวนมา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ค็อบบี้ไมนูแม่งทำได้หมด และนี่แหละคือเรื่องของค็อบบี้ไมนูในการสกัดบอลนะครับ2เลยคืออะไร2คือค็อบบี้ไมนูเนี่ยตัดเกมได้ดีไม่เสียฟาวล์ง่ายๆ จังหวะนี้คือโอเครู้แหละว่าเทนฮากให้ค็อบบี้ไมนูลงมาสนามรับบทบาทเป็นหน้าที่ตัดเกมคล้ายๆคาเซมิโร่หรือว่าพี่เกษมนะทำบทบาทคล้ายๆกันการตัดเกมคุณต้องคอยตัดเกมซึ่งค็อบบี้ไมนูก็ตัดเกมได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกไปวกกันไปข้อแรกอะก็คืออะไรก็คือเวลาฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ลูกสวนมาบ่อยๆอะค็อบบี้ไมนูเวลาจะตัดเกมแม่งตัดเลยนะตัดโดนบอลด้วยตัดไม่ฟาวล์ตัดไม่ใช่แบบตัดแล้วโดนใบเหลืองอะไรแบบนี้คือแบบตัดแล้วไม่เสียฟาวล์เลยและเกมนี้ค็อบบี้ไมนูไม่ได้รับใบเหลืองเลยสักนิดโอเครู้แหละว่าอาจจะโดนเปลี่ยนไปแต่ ต้นเกมอ่ะคือแบบไม่โดนเลยนะแล้วจังหวะสกัดบอลนี่แหละคือมันเป็น อีกหนึ่งอย่างของ key man หลักสำคัญในบทบาท CDM ก็คือกลางตัวตัดเกมกลางรับนั่นแหละซึ่งจุดนี้ผมมองว่าค็อบบี้ไมนูทำได้ดีนะครับแล้วถ้าคุณทำได้แบบนี้ผมมองว่าโดยพลังหนุ่มโดยความขยัน ด้วยแบบความตั้งใจในการที่จะเล่นในตำแหน่งนี้จริงๆอ่ะผมมองว่าถ้าคุณเล่นดีแบบนี้นะ ผมมองว่าค็อบบี้ไมนูอาจจะเป็นตัวหลักของเมนยูได้แล้วสถิติมันก็ไม่เคยโกหกใครเหมือนกันนะครับซึ่งสถิติค็อบบี้ไมนูในการลงเดบิวต์ครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกกับแมนยูนะครับก็ tackle ไป1นะครับ interception ไป2เคลียร์บอลจังหวะสำคัญสำคัญไป2ครั้ง บล็อกลูกยิงสำคัญสำคัญไป1เรตติ้งรวมๆทั้งหมดนะครับก็ 7.43 ไอ้เชี่ย จะโหดไปไหนวะค็อบบี้ไมนูซึ่งจังหวะนี้คือมันไม่ใช่ ผมจะพูดปากเปล่านะครับว่ามันโหดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสถิติมันบ่งบอกแล้วว่าค็อบบี้ไมนูโหดจริงๆในเกมนี้นะครับโอเครู้แหละว่าเจอเกมเอเวอร์ตันมันไม่ได้มีแรงกดดันแต่น้องมันอายุ18ทุกคนอย่าลืม น้องมันอายุ18มันโคตรโหดเล่นได้ขนาดนี้ก็สุดยอดนะครับถ้าเป็นผมนะไปเล่นกับแมนยูเนี่ยขาคงสั่นนะครับเยี่ยวแตกกลางสนามแล้วนะครับนี่แหละคือความโหดในการตัดเกมของค็อบบี้ไมนูตามสถิติที่ผมบอกเลยนะครับไม่ใช่ปากเปล่านะ3เลยคืออะไร3คือค็อบบี้ไมนูเนี่ยเป็นนักเตะตัวตัดเกมก็จริงแต่ความสามารถในการพาบอลขึ้นหน้าเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งทำได้ดีนะแม่งไม่ได้แย่นะไม่ได้มีแค่ตัดเกมบางคนน่ะบางนักเตะบางผู้เล่นน่ะ มีแค่ตัดเกมจริงๆนะพาบอลขึ้นหน้ายากแต่นี่ค็อบบี้ไมนู การขึ้นเกมการพาบอลไปข้างหน้าเฮ้ยมันทำได้วะเฮ้ยมันไม่แย่วะเฮ้ยครองบอลติดตัวด้วยนะบางทีไม่เสียบอลง่ายๆและจังหวะที่จะเปลี่ยนรับเป็นรุก แม่งทำได้รวดเร็วไม่ได้อ่ะขอยกตัวอย่างนะครับแฟนยูซีใครดูอยู่ก็ขออภัยนะยกตัวอย่างอย่างอุโกชุกวูเนี่ยเอ้ยครองบอลก็นานขึ้นบอลก็ช้าทำอะไรไม่ค่อยได้แตกต่างจากค็อบบี้ไมนู ครองบอลได้ขึ้นบอลได้ขึ้นบอลไม่ช้าเปลี่ยนรับเป็นรุกได้เร็วนี่และนี่แหละมันคือการสวนกลับของแมนยูที่บางครั้งอาจจะเป็นผลและอาจจะไปถึงหน้าพื้นที่สุดท้ายเลยเพราะอะไร เพราะว่ากลางรับขึ้นบอลได้รวดเร็วและค็อบบี้ไมนูมีณจุดๆนั้น จังหวะไม่ใช่จังหวะในทักษะเนี้ยผมขอชมค็อบบี้ไมนูแล้วกันเพราะว่าเจ้าตัวมีความพิ้วมีความเก็บบอลได้ดีแล้วก็พาบอลขึ้นหน้าได้นี่คือความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่ผมเห็นในตัวค็อบบี้ไมนูที่ลงสนามให้แมนยูเจอกับเอเวอร์ตันนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เอาง่ายๆเอาจริงนะ ทุกๆคนก็อยากได้นักเตะแบบนี้อยู่แล้วอะไม่ใช่แค่ตัดเกมได้อะขึ้นบอลมึงยังทำได้เลยแล้วขึ้นบอลไม่ใช่แค่แบบ ไม่คล่องเลยนะขึ้นบอลไปถึงหน้าได้นะครับแล้วแบบโอ้โหเล่นได้ดีอ่ะเหมือนแบบเล่นกับแมนยูมา90นัด100นัดอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งอันนี้คือนัดแรกทุกคนย้ำนัดแรก เล่นโคตรเทพนะครับ4เลยคืออะไร 4 เลยคือค็อบบี้ไมนูเนี่ยไม่ได้มีแค่การตัดเกม ไม่ได้มีแค่การครองบอลแต่ยังจ่ายบอลได้ จ่ายบอลนี้ไม่ประมาท และก็มีมันสมองในการจ่ายในพื้นที่จังหวะสุดท้ายในหลาย ๆ จังหวะ อันนี้คือทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนผมนะครับว่าค็อบบี้ไมนูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโยนยาว ไม่ว่าจะเป็นการแทง ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเปลี่ยนฝั่งให้ฝ่ายตรงข้ามเอ้ยให้ฝั่งเรานี่แหละ ให้ฝั่งปีกฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งค็อบบี้ไมนูมีการจ่ายบอลที่ไม่ประมาทและจ่ายบอลแม่นด้วยนะ อันนี้แล้วสถิติมันก็ไม่ได้โกหกใครเหมือนกันนะครับทุกคนครับสำหรับการจ่ายบอลของค็อบบี้ไมนูนะครับก็การจ่ายบอลนะครับจ่ายบอลไปทั้งหมด 46 ครั้งในต่อเกมนะภายในเกมที่ค็อบบี้ไมนูลงสนามกับแมนยูอ่ะจ่ายบอลเปอร์เซ็นต์สำเร็จนะทุกคนให้เดาว่าเท่าไหร่เด็ก 18 นะ 82.6% โอ้โหเอ้ย โคตรเทพนะครับและสถิติเรตติ้งการจ่ายบอลนะครับ 7.43 กูถามจริง อันนี้มึง 18 จริง แล้วมึงเล่นกับแมนยูนัดเดียวจริงหรือเปล่าเนี่ย โคตรโหดนะครับ โหดไม่รู้จะโหดยังไงนะสำหรับการจ่ายบอลผมถึงบอกไงว่าจ่ายบอลเนี่ยแทบจะไม่เสีย และก็ไม่ประมาทเลย อย่างที่ผมบอกไปก็คือค็อบบี้ไมนูเนี่ย มันมีมันสมองในการจ่ายบอล มันไม่ได้จ่ายบอลมั่ว มันไม่ได้จ่ายบอลแบบไอ้เหี้ยอยู่ดีกูจะจ่ายไม่คิดไม่อะไรเลย ซึ่งเหมือนมันมีแบบในสมองของมันอยู่แล้วอะว่ามันควรคิดจะจ่ายไปทางไหน จะจ่ายซ้ายจะจ่ายขวาจะจ่ายหน้าจะจ่ายหลัง จะจ่ายแบบไม่ประมาทจะครองบอลนานหรือเปล่า ซึ่งการเก็บบอลมันก็ทำได้ ซึ่งการเก็บบอลมันดี และส่งผลให้การจ่ายบอลคืออะไร คือ vision ในการมองต่างๆ รอบสนามของค็อบบี้ไมนูเนี่ย ผมมองว่ามันทำได้ดีขึ้น และก็ทำให้การจ่ายบอลเนี่ยมันจะง่ายขึ้น และซึ่งค็อบบี้ไมนูก็ทำได้ประมาณนั้นนะครับสำหรับการจ่ายบอลที่โคตรมีมันสมองของค็อบบี้ไมนูแต่ก็ไม่ได้เทพแบบบรูโน่เฟร์นันเดสอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันดีคือมันไม่ได้เสียบอลง่ายๆ อะไรประมาณนั้นแค่นี้ก็ดีแล้วสำหรับตำแหน่งกลางรับและเป็นเด็ก 18 ด้วยไงมันยังมีแบบโอกาสที่พัฒนาสูงนะครับ สุดท้ายเลยคืออะไร สุดท้ายเลยก็คือค็อบบี้ไมนูเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนระยะยาวของคาเซมิโร่ได้เลยนะ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับ ในเรื่องการตัดบอล ในเรื่องการเบียดเข้าปะทะ ในเรื่องการสกัดบอล ผมมองว่าเอาง่ายๆนะ หลังๆมาเนี่ยคาเซมิโร่เนี่ยเจ็บง่าย ด้วยอายุอานาม ด้วยแบบที่เล่นมานานแล้วมันอาจจะทำให้กระดูกแบบไม่ได้แข็งข้อเหมือนตอนแบบวัยหนุ่มๆที่เล่นกับมาดริดอะไรแบบนี้นะส่วนตัวผมมองว่าถ้าคาเซมิโร่เจ็บง่ายๆแบบนี้ค็อบบี้ไมนูอาจจะเป็นตัวแทนในตำแหน่งกลางรับได้เลยนะ อันนี้คือผมไม่ได้พูดเล่นๆนะ ผมพูดในองค์รวมความจริงนะครับเพราะว่าถ้าค็อบบี้ไมนูยังเล่นฟอร์มที่เจอกับเอเวอร์ตันเล่นได้โหดเล่นได้โดดเด่นแบบเนี้ย ผมมองว่าค็อบบี้ไมนูอาจจะได้ลงเดบิวต์เรื่อยๆ และอาจจะเป็นตัวจริงของแมนยูยาวๆ เพราะว่าเอริกเทนฮากก็ตอนนี้ก็อาจจะมองเห็นในเพชรเม็ดงามคนนี้แล้ว และกำลังปลุกปั้นเจียระไนอยู่ให้มันแบบ สวยๆเหลี่ยมๆงามๆสะท้อนสายตาอะไรแบบนี้ซึ่งณจุดนี้ผมมองว่าถ้าการเวลาผ่านไปและเจ้าหนูค็อบบี้ไมนูเนี่ยอายุขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ19 20เนี่ย อาจจะเป็นตัวหลักของแมนยูได้เลย ด้วยความสดด้วยแบบการที่ยังไม่ได้เจ็บง่ายด้วยทักษะฝีเท้าเนี่ยมีอยู่แล้วด้วยมันสมองในการจ่ายบอลในการตัดบอลในการส่งบอลให้ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ในการส่งบอลให้ฝ่ายเราแล้วก็การเล่นกับเพื่อนเนี่ยอันนี้สำคัญค็อบบี้ไมนูเนี่ยเล่นกับแม็กโทมิเน่ได้ไม่มีขัดไม่มีแบบมิติเลยอะแล้วส่วนสำคัญที่ทำให้ค็อบบี้ไมนูเล่นดีคืออะไรผมมองเลยนะอันนี้ไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ ส่วนหนึ่งคือบรูโน่เล่นกับค็อบบี้ไมนูได้เข้าขา กานาโชด้วยกานาโชก็เล่นกับค็อบบี้ไมนูได้เข้าขาส่วนตัวผมมองว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ค็อบบี้ไมนูเล่นดีได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ขึ้นอยู่กับฝีเท้าของน้องมันเพราะว่าน้องมันเนี่ยฝีเท้าเทพอยู่แล้วนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของค็อบบี้ไมนูนะครับสำหรับที่ผมจะพูดถึงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแต่ว่าใครถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างอะไรจากผมไปหรือว่าอยากแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้นะครับผมอยากอ่านของทุกคนนะสำหรับวันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย